อร่อยมากดูเฮ้ย อืมขอเขากินก่อนแป๊บนึง อ่า อร่อยมากเลย เฮ้ย ได้ข่าวว่าจะลดน้ำหนักใช่ไหม
Yes sir.
แล้วใครจะเป็นคนอ้วนพร้อมเขา
ไม่อ้วนครับ
ไม่เชื่อ <laughs> เอาวันแพ็คไปก่อนนะทุกคน ก็วันนี้นะทุกคนผมก็มีอะไรจะมาทำนิดๆหน่อยๆนะทุกคนคือวันนี้ช่วงนี้ผมกับแฟนค่อนข้างจะน้ำหนักเยอะเป็นพิเศษเลยนะผมช่วงนี้ก็แบบดูดีครับผมผมมีวันแพ็คไปกี่ก้อนแล้วเนี่ย ก็วันนี้ผมก็เลยว่าจะมาทำแบบว่าอดอาหารหนึ่งวันเลยนะทุกคนคือผมจะไม่กินอะไรเลยนะทุกคนหนึ่งวันเลยนะแล้วก็ตอนเย็นผมก็จะมากินของแบบของทอดของอะไรแบบมันๆยั่วแฟนนะทุกคนมาดูกันว่าแบบ มันจะหิวแค่ไหนกัน ตัวหิวปะหิวเข่าไปหิวเข่าไป หิวไม่ต้องกิน ก็เดี๋ยวจะเป็นไงทุกคนเดี๋ยวก็ค่อยรับชมโอเคเดี๋ยวไปเจอกันตอนเย็นไม่ใช่เจอกันตอนเย็นดิเดี๋ยวผมก็จะต้องออกไปตลาดด้วยนะทุกคนเพราะว่าไปหาซื้ออะไรกินก่อนนะเออไม่ใช่หาซื้ออะไรกินดิคือผมก็จะไปหาซื้อของไว้กินตอนเย็นนะทุกคนไว้เตรียมทำคลิปนั่นแหละเออก็ยังไงไปกันเลย ก็ไม่ต้องกินไหนบอกว่าจะไม่กินไงไหนบอกว่าจะลดน้ำหนัก
มันเที่ยงเหรอ
บอกว่าไม่ให้กินก็ต้องไม่ให้กินดูผมผมผมบอกไว้ก่อนนะผมจะเอาให้ถึงที่สุดเลยนะทุกคนคือผมจะแบบ มึงต้องเนี่ยบอกว่าไม่ให้กินไงมึงแดกน้ำอยู่ ไม่น้ำอ่าโอเคโอเคน้ำน้ำผมให้กินก็ได้ทุกคนถ้าไปกินน้ำแม่งเดี๋ยวมันจะตายก่อนโอเค
ไปยังแล้วแต่
ไปไหน
ไม่ขอ
หิวเข่าอะไรอีก
เดี๋ยวสิกินยังมาแรงตายก่อน
ว่าตายหรอเธอจะกินดิไม่ให้กินเขาบอกตรงต้องอดทน
มาจัดของดีมาแต่อันนี้เนี่ยนะ
ข้าวหิวข้าวเริ่มหน้ามืดเป็นลมเริ่มแล้วหิวหรือยังจ้าหิวข้าวยังก็ตอนนี้ประมาณเกือบจะบ่ายโมงแล้วทุกคนผมเพิ่งกลับมาจากซื้อของเสร็จนะก็ยังไม่ได้กินข้าวทุกคนยังไม่ได้กินอะไรเลยนะเออก็เดี๋ยวเราจะต้องทำภารกิจเราให้สำเร็จดังนั้นเราต้องอดทนต่อไปนะจ๊ะ หิวข้าวแล้วสิ หิวข้าวหิวมากไหม มากแค่ไหน
หิวเขาเธอกินไม่ได้หรอ
ไม่เอา ต้องอดทนเพื่อคอนเทนต์อดทนต่อไปเอามองดูกลิ่นมันหอมปะ หอมไหม
ดูสภาพสิจ๊ะ เจอได้ซอสชีสก็ได้เนาะ
กินแต่ชอตชีสก็ได้ เอาดีๆ เอาดีๆจะ
ก็ได้ไปเขากินขนมปังกันแล้วเขาอยู่ในซอส
ตัวไม่ต้องแบบนี้แม้กินเฉพาะน้ำได้เขาก็บ่กินน้ำไง
ถ้ากินไปแล้วอ่ะ
เขาบ่ท่านนี่กินเขากินแต่น้ำอดทน
เข้าไปแล้ว
ไม่เอาอดทนมาจะจัดของเข้าตู้เย็นก่อน
ชานมไข่มุกพิเศษไข่มุกไข่มุกเยอะเยอะของใจ
แค่แค่นมไข่หมู แต่แค่แค่แค่ตอนนั้นเนาะ
ใช่
โอเคแค่นมไข่หมูกันเนาะ
ขอเค้กด้วย
ฮะ
เค้กเค้ก
แต่หลังถ่ายคลิปแล้วเด้อ What? What the fuck? เออถ่ายคลิปเสร็จก่อน หลับไปเป็นที่เรียบร้อย ยังโหดเกินไปเปล่าวะทุกคน โอ้ก็ไม่ใช่ต้องเอาให้สุดตัวต้องแกล้งต้องแกล้งให้สุดแต่ตอนนี้มันหลับไปเป็นที่เรียบร้อยน่าสงสัยน่าจะหิวนะทุกคน ก็ขอโทษนะครับที่รักจ๋า ตอนนี้ก็ผ่านไปประมาณหนึ่งวันพอดีแล้วนะทุกคนคือผมยังไม่ได้แดกข้าวเลยนะทุกคนยังไม่ได้กินอะไรเลยผมก็จะทำเฟรนช์ฟรายกินนะทุกคนก็มาดูกันว่าเราจะแบบโอ้โหเหี้ยแบบโคตรหิวเลยตอนนี้ เดี๋ยวเราจะเริ่มทำกันเลยนะทุกคนนะ โอ้มันเยอะอยู่นะตัว
ใส่ไปเลย
ไม่หมายถึงเฟรนช์ฟรายมันเยอะ
ก็ค่อยๆถอดดิที่ถอดทีละหลายอยู่
คือเราตอนนี้เราจะมาทำเฟรนช์ฟรายกินนะทุกคนเฟรนช์ฟรายราดชีสทะลักเลยนะทุกคนก็หลังจากที่ไม่ได้แดกข้าวมาเป็นเวลาหนึ่งวันเอ้ยเอาทัพพีมาด้วยตัวทัพพีด้วยทัพพีด้วย คือผมบอกไว้ก่อนนะทุกคนคลิปนี้แม่งโคตรลงทุนเลยนะคือผมไม่ได้กินอะไรมาจริงๆนะทุกคนคือทั้งผมและแฟนยังไม่ได้กินเลยนะถ้าผมกินมันก็จะเอาเปรียบแฟนเกินไปผมก็เลยไม่กินด้วยเลยนะทุกคน เอาเอาลงท่าไหน
นิดเอานิดเดียวพอ
โอ้ย
อุ้ย
มันต้องการโลก อุ้ย อุ้ยตัวไม่คนก่อนเหรอคนด้วยไม่เป็นไรไม่เป็นไรหลบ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  ความหิวเป็นเหตุสังเกตได้
เร็วๆเนี่ย
อะไรอีกอะไร
กูหิวข้าว
โอ้โหใจเย็นใจเย็นคุณต่อ เดี๋ยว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 
ไม่ได้บ่
ใครออกมาใครออกมา โอ้ ใส่เยอะๆ เอาเบบีเอา
ไป
อืมอดทน
หิวข้าวเธอว่าจะกินข้าวเลยอ่ะ เอียใช่แบบว่าน่ากินเลยอ่ะถ้าว่า
มันน่ากินใช่ไหม
ถ้าว่าแบบเล่นโลดีๆเราแบบมันเป็นกองอีก
มัน
เขย่าก่อนดิเอาทุบๆลง
นี่นี่ลงเนี่ย
เขย่าไปเร็วๆเนี้ย
พอแล้วเหรอ
อืม
เดี๋ยวแป๊บนึง เอา โอเคทุกคนเรามาแดกกันเถอะนะทุกคน เขาขอกินก่อนนะครับ อืม หูยมากทุกคน
ก็
อืมขอเขากินก่อน อ่า อร่อยมากเลย เฮ้ย
ว้า
โอ้ยอร่อยมาก
อร่อยมันก็กินผู้เดียวนะกูไม่ได้กินเลยเนี่ย
เอา
กูไม่กิน
อ่ะมา น้ำมันนังกินดีๆน้ำมันนังกินดีๆมากินยั่วเลยกินยั่วเดี๋ยวผมกินยั่วคนดูด้วยหลังจากที่ไม่ได้แดกข้าวมาประมาณหนึ่งวัน
เอาดี
อืม
ๆสิ่งที่รอคอยมานาน
อืม ใส่ผมไม่ไหวแล้วทุกคน
ว้า เอ้ย
ไอ้ไม่ทันใจไม่มันโคตรอร่อยเลย
พอแล้วมั้ง
โอ้โหอ่ะ ชีสทะลักทุกคนอุ้ยยู ทำไมเป็นอร่อยจังวะ
อร่อยก็ได้กินของมันหนึ่ง อืม
อืม ตัวอร่อยไหม
กินดี มันไม่ได้น่ากินแล้วแบบเนี้ย อี
มาซื้อด้วยกัน
ไม่ได้น่ากินเลย อืม
ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด subscribe แล้วกันนะกูไม่ไหวแล้วกูไปก่อนละ ไปละ